วันนี้เรามาที่โรงเรียนบ้านคลองบัวนะครับ มาดูการประกวดรีไซเคิลนะครับ rock star นะครับของน้องนาโนนะครับมาไปเข้าไปดูกันเลยนะครับ เป็นยังไงมั่ง โอ้โหพร้อมนะครับทั้งชุดทั้งหมวก เต็มเลยครับวันนี้ ไม่ธรรมดาครับจัดเต็มแม่เขาจัดให้นะครับ เสื้อสีเขียวใส่หมวกใช้ลังกระดาษนะครับ เราดูนะกำลังรอจะเดินนะครับเอามาแล้วครับมาแล้ว เดินมาแล้วครับกระดุดกระดุดกระดุดมาแล้วครับเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาหน้าที่คณะกรรมการอยู่นะครับ มา เดินมาถึงแล้วสวัสดี หมุนตัวหนึ่งรอบครับผม แอคท่าสักนิดนึง สวยงามครับหมุนอีกหนึ่งรอบครับไปแล้วครับกระดุดกระดุดกระดุดขาสั้นๆไปแล้วครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปรอดูเพราะก็จะเดินไปที่หน้าเวทีอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปข้างหน้าก่อน แล้วดูซิว่าน้องนาโนจะได้รางวัลไหมมาแล้วครับมาแล้ว มารออยู่ที่หน้าเวทีนะครับตอนนี้กรรมการกำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่นะครับว่าจะ นาโนจะได้หรือเปล่านะจะได้มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่าครับ มาแล้วครับหน้าที่สำคัญ ตอนนี้ รอผลการตัดสินอยู่นะครับ มันมีรางวัลที่1นะครับ500 บาทวันที่2 400รางวัลที่3 300รางวัลชมเชยรางวัลละ202รางวัลนะครับมาแล้ว นี่นะครับ กำลังจะประกาศนะครับน้องนาโนใส่เสื้อสีเขียวนะครับใส่หมวกอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลาง อยู่ใกล้กับคุณครูใส่เสื้อสีฟ้านะครับมาดูสิ นาโนนะครับ พรพรมพร แก้วพรป.2/5 ส่งเข้าประกวดนะครับมาดูดิเด็กตั้งเยอะเลยนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า เขาบอกว่าถ้าได้รางวัลจากการประกวดจะไปซื้อกล่องดินสอนะครับ ที่ DIY เราดูนะครับ ว่าใครจะได้นะครับ จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะหมายเลข13นะครับน้องนาโนนะครับ
เด็กชายขาวอัตนะสิทธิถาวร
รางวัลชมเชยคนที่1ครับมาแล้ว เป็นเด็กชายนะครับ รอดูนะครับว่า มาลุ้นกันนะครับว่านาโนจะได้รางวัลหรือเปล่านะครับ มาแล้ว นี่นะครับได้รางวัลชมเชยได้200 บาทนะครับ น้องคนนี้ได้ไปแล้ว เด็กประกวดเยอะมากครับมีชั้นป.1 ถึงชั้นป.3 นะครับ แล้วก็มีชั้นป.4 ถึงชั้นป.6 อีกชุดหนึ่งนะครับคนละชุดกันนะครับ หมายเลข
หมายเลข 13 ค่ะ เด็กหญิงพรพันพรแก้วพร
เอาละครับน้องนาโนได้นะครับ รางวัลชมเชยนะครับโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้นะครับผอ.มามอบรางวัลเองเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ เนาะรางวัลชมเชยคนที่สองครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับเด็กตั้งเยอะนะครับ โอ้โหผอ.มอบให้เลยนะครับวันนี้ รับจากมือผอ.นะครับ คุณแม่มอบหมวกอ้าวมอบหมวกให้ผอ.นะครับ ผอ.ใส่เลยครับใส่เลยโอ้โหใส่แล้วถ่ายรูปกันสักหน่อยนะครับ แม่ผอ.ยิ้มแป้นนะครับได้หมวกฟรีนะครับ หมวกรีไซเคิลนะทำจากกล่องกระดาษนะครับ โอ้โหได้รางวัลติดไม้มือกลับบ้านครับมาดูผู้ประกวดที่ได้รางวัลทุกคนนะครับมีใครกันบ้างมีรางวัลชมเชย2คน ถือว่าไม่ผิดหวังครับได้ใบประกาศด้วยครับ โล่งอกไปทีนะครับนึกว่าจะได้กลับบ้านมือเปล่ากันแล้วครับกล่องดินสอ ก็เกือบจะไม่ได้ซื้อแล้วฮะน้องนาโน ที่เข้าประกวดครั้งนี้เนื่องจากอยากได้กล่องดินสอนะครับมาเลยครับ <laughs> ได้สมใจครับผม จะต้องไปพาไป DIY นะครับ ผู้เข้าประกวดทั้งหมดที่ได้รางวัลนะครับมี5คนนะครับระดับชั้นป .1 ถึงชั้นป .3 นะครับเย้ หนึ่งในนั้นน้องนาโนนะครับ ก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้อะไรขอบคุณครับ